รามยอนเจ๊ไฝรสชาติจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ คือสีคือโคตรน่ากิน เป็นต้มยำที่มีความเผ็ดแต่ไม่เปรี้ยว เส้นเขาเหนียวนุ่มมากๆ โปะแบบนี้ ไปแบบนี้นะ ของกินที่ฟ้าซื้อมาวันนี้ฟ้าซื้อมาจาก ALL Online ในเซเว่นแอปนะแล้วฟ้าเพิ่งรู้เว้ยว่าการซื้อของอะคือเราสามารถใช้ e-tax ลดหย่อนภาษีได้ แล้วลดได้สูงสุดอะคือถึง 50,000 เลยนะ เกินไปปะ
อย่างแรกเข้าไปที่7 App นะ แล้วก็กดตรงนี้ ALL Online ช็อปห้างใกล้บ้าน แล้วก็เลือกของได้เลย คือไม่ได้มีแค่อาหารนะ แต่เครื่องสำอางหรือว่าของใช้ในบ้านหรืออื่นๆ ก็มีด้วย ลองดูได้ พอมาถึงหน้านี้ให้เรากดขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูป แล้วก็กรอกข้อมูลของเราได้เลย พอกรอกเสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งลิงก์ใบกำกับภาษีมาใน SMS ของเรา แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ของง่ายแถมสะดวกมาก ไปลองดูกันได้ที่ ALL Online ยังมีส่วนลดอื่นๆอีกเพียบเลย